ฮะ
ไอ้ขาก็หาย
แล้วหมูหยองอ่ะ
ไอ้หมูยองหายไปหลายวันยังไม่ได้กลับเลย
อ๋อสาบสูญแล้ว
มานี่ไม่กลับแล้วมั้ง
เหมือนเครื่องบินเชียวนะ ขึ้นไปอีกไหมคุณ
โดนจับทำหมันแล้ว
ไม่ไปแล้ว
ไปแล้วนะ ให้อยู่ข้างบนเหรอ
แล้วเช้าเนี่ย ที่ไรกิ้งกิ้งมาบอกฮัลโหลสีรู้ไหมไอ้ขาดหายไป
นั่น นั่งอยู่นั่น
ใจหายไป
ไอ้ขาด ไอ้ตัวที่ไม่สบายที่พี่ต้อยส่งมาเมื่อคืนนั้น
แล้วตกลงพี่ต้อยเอาไปไหมไอ้หมูหยอง
พี่ต้อยบอกว่าสงสัยไอ้สองตัวนี้
ตัวนั้นไม่ผอมจังถ่ายเยอะๆหน่อย
มันอาจจะ นั่นหรือเปล่า
ตัวนั้นเห็นซี่โครงไหม
มันอาจจะ
อ๋อ
วิ่งตามกลับไปบ้านพี่ต้อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า มันก็ไม่น่าออกหรอก นอกจากว่ามีคนจับมันไปอ่ะ เพราะว่า เมื่อวานในจำได้มัน
อ้อนเก่งกันทุกตัวเลย
ขาดเล่น ตัวตายเพราะไอ้หมูยองนั้น
ไปแล้วเหรอ
มีเจ้าของไปแล้วไอ้
จะพาไปทำหมาหัน
ชอบขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วเราอ่ะ
โอ้ยมันขี้โรคค่ะทำหมูหันไม่ได้หรอกไอ้สองตัวนั้นขี้โรคอยู่ไอ้หมูหยองไก่ขาดอ่ะ
คนไม่รู้ไงนึกว่ามันดีๆไง
ไม่รู้ก็ดูว่าเป็นไงตายแบบวิดีโอไหมอ่ะ
ใครบอกมันเชื้อโรคเต็มเลยไม่ได้หรอก
วิดีโอค่ะวิดีโอ
หมูหยองมันเป็นโรคหัดไอ้ขาดเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้
แล้วเขาก็มาให้เสร็จแล้วเหรอข้าว
นี่นอนมาจัง
นะ
เนาะ
แล้วนี่อะไรนี่
น้องพี่ต้อยเล่นเทแล้วมั่วไปหมดแล้วนี่
เอ๊ะ เยี่ยมเลย
หายไปไหนไม่รู้ไอ้นางจี
มันนั่งกด
ก็เห็นเวลาเดิน
ข้างในอะไรก็ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ข้างในอะไรก็ไม่มี
ไม่มีเรียก นี่อะไรแกหาแต่เช้า ขณะไอ้หมูหยองไปหาแต่เช้ามืดก็ยังไม่เจอ4-5 วันเลยหมูหยองเนี่ย
โดมันไม่ไก่คนตรงนั้นผมว่านอนบายจังหยอกขึ้นเลย แต่ว่ามันคนมันโนไปครับหัวมันไม่อะไรครับ
นอนคอนโด
มันเป็นหมาป่ายางหมากรีดยาง
อยู่คอนโด
เออหมากรีดยาง
คุณใช้ชื่อ Facebook อะไรอ่ะเดี๋ยวเผื่อส่ง
อ๋อก็ใช้
ไอ้นั้นมาให้ดูตอนนี้ก็มีอันนั้นประวัติเมืองหาดใหญ่ยัง
อ๋อเออส่งมา
ตั้งแต่อดีตมาจะส่งให้ดู
อ่าชื่อใช้ในเรื่องเดียวอ่ะ
โดนทำหมันเหมือนกัน
ไอ้นางจูไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่เองเหรอนางจู
แค่นั้นเองอ่ะ
ไม่
โว้ย
ชื่อ
นึกว่าหายหัวไปไหน นึกว่าล่องหนไปอีกตัวแล้วแก
ถ้าลูกชายเราไม่ส่งมาให้
ฮะ
ขี้เลื้อนกินหน้าหมดแล้ว
ส่งทีแรกนะคุณต้องผมส่งมาใช่ไหม คุณก็ต้องรับเป็นเพื่อน เพื่อนแล้วก็ทีนี้ก็ส่งเข้ามาอีก ถูกแล้ว
สงสารนางนี่จริงๆเลยว่าพี่น้องมันหายหมดพี่น้องตายไป3
อืม
ตัวหายไป2 ตัว ฮัลโหล นะแล้วก็อีกตัวนึงก็ไปโชคดีแล้วนะคู่นี้มีลำ
โตเร็วเนี่ยโตเร็วนี่ โตเร็วนะ
จิ้งจอก แม่จิ้งจอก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 
น้องตาเดียว
หนักที่เป็นเลยนั่นหนูจะนอนงานนี่อันนี้พุงนี่อุ้ย แบนเลย แบนเลยรู้ไหมนางจูจุจุ เฮ้ย ตัวหนักชิบเป่งเลยนางจูนี่ เฮ้ยใช่ไหมยายจิ้งจอก ไป
ไปหาลูกเนาะ
ว่าไงดีอ๋อ ว่าไงจ้าเดือนเดือน จุจุจุ
แหมขี้อ้อนขี้อ้อนขี้อ้อน อืม ขี้อ้อนเหรอลูก
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม
กลัวกล้องกลัวกล้อง